นิยายเรื่องคันฉ่องมนตรา เขียนโดยสรัสวดี ตอนหนึ่ง ปฐมบท วันนี้อังกฤษจะส่งคืนฮ่องกงให้กับจีน ถ้ามาย่าไม่ต้องมาเมืองไทยคงได้ไปเที่ยวงานเฉลิมฉลองฮ่องกงกับวอลเลซ หญิงสาวบ่นพึมพำขณะพับหนังสือพิมพ์วันนี้ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2540 สอดเก็บหลังพนักเก้าอี้ตัวหน้าของสายการบินที่เหินเวหาใกล้ถึงน่านฟ้าไทย อากงป่วยหนักต้องไปเยี่ยมอากงก่อนสิลูก กมลทิพย์วัยกลางคนเบือนหน้าจากหน้าต่างเครื่องบินมาตอบลูกสาว และหันกลับไปมองปุยเมฆที่อยู่ต่ำกว่าเครื่องบิน ดูเหมือนทะเลหมอกสีขาวกระจ่างตาจากแสงรัศมีดวงอาทิตย์ ผุดภาพย้อนคิดถึงวันเวลาที่จากเมืองไทยไปอเมริกาเมื่ออายุ 19 ปี เวลาผ่านมา 20 กว่าปี กมลทิพย์ทบทวนความทรงจำเมื่อครั้งกลับเมืองไทย ได้เจอบิดาแทบจะนับครั้งได้ แต่ละครั้งแทบไม่เหลือเยื่อใยความรักความผูกพันพ่อลูก โดยเฉพาะการเจอในศาลสู้คดีความฟ้องร้องเรื่องที่ดิน นับตั้งแต่วันที่มีผู้หญิงชื่อสมรศรีเข้ามาอยู่ในบ้านหลังมารดาเสียชีวิตเพียงไม่กี่วัน มาม่าพวกลือเข้าฝันอัว อีบอกเมียใหม่ป้าลือจะมาเอาทุกอย่างไปหมด ย่าเคยเล่าความฝันให้หลานๆทั้ง9คนฟัง ปีนั้นกมลทิพย์อยู่ในวัย 13 ปี เครื่องใกล้จะ landing แล้ว มาย่ามองแผ่นดินบ้านเกิดแม่ก่อนเครื่องลงจอดสิลูก กมลทิพย์ออกจากภวังค์ความคิด ให้ลูกสาวมองทัศนียภาพเมืองไทยผ่านหน้าต่างเครื่องบินในระดับความสูงไม่กี่พันฟุต ก่อนถึงท่าอากาศยานดอนเมือง ท้องฟ้าแจ่มใสเห็นภาพวิวข้างล่างชัดเจนมากเลยค่ะ ที่เห็นเป็นผืนกว้างๆสีเขียวคงเป็นสวนและไร่นา สีเทาๆเป็นถนน แล้วยังเห็นหลังคาบ้านเรือนด้วยค่ะ หญิงสาวอุทานน้ำเสียงตื่นเต้น ทั้งยังตื่นตากับภาพที่เห็นท่ามกลางดวงตะวันสาดแสงสีทองขึ้นพ้นขอบฟ้า เปล่งประกายสีแดงม่วงทองกระทบปุยเมฆสีขาว มาย่าเคยบอกแม่ว่าอยากอบอุ่นกับแสงแดดนานๆ อยู่เมืองไทยได้เจอแดดสมใจแน่ อยากอาบแดดให้ผิวสีแทนด้วยค่ะ ไล่สายตามองสองแขนที่มีคนชมว่าผิวขาวนวลเหมือนน้ำนม ไม่กี่นาทีต่อมา กัปตันประกาศเครื่องบินลดระดับลง landing สองแม่ลูกหลับตาพร้อมกันเพราะรู้สึกวิงวิงที่ทำให้หูอื้อ ลืมตาเมื่อรู้สึกตัวจากล้อเครื่องบินกระทบพื้นรันเวย์ พอเห็นไฟสัญญาณปลดรัดเข็มขัด กมลชนกลุกขึ้นหยิบกระเป๋าของตนกับมารดาจากที่เก็บเหนือศีรษะ รู้สึกเมื่อยตัวจากการนั่งเครื่องบินเป็นเวลานานหลายชั่วโมง ถึงจะได้เดินยืดเส้นยืดสายระหว่างเปลี่ยนเครื่องบินบ้างก็ตาม ลงจากเครื่องบินหญิงสาวเดินตามมารดาไปรอรับกระเป๋าเดินทาง ที่ลำเลียงจากใต้ท้องเครื่องบินมาตามสายพาน กระทั่งเดินไปตามทางอาคารขาเข้าในประเทศ ระหว่างเดินแม่ลูกคุยกันถึงคนที่มารอรับ อาอึ้มกัลยาเคยเป็นดารารุ่นเดียวกับคุณพิสมัยวิไลศักดิ์ คุณรัตนาพรอินทรกำแหง แต่ได้แสดงหนังเรื่องเดียวก็ถูกอากงห้ามไม่ให้เป็นดาราอีก Grandpa so high bow กมลชนกพูดจบก็พ่นลมออกจากปากจนปลอยผมปรกหน้าปลิว ว่าอากงใจแคบหัวโบราณได้ยังไง ตีแขนลูกสาวเบาๆเป็นการเตือน หรือไม่จริงคะ ลูบแขนและยื่นปากเย่นจมูกพูดโต้ตอบมารดา มาย่าเป็นเด็กยุคมิเลเนียมต่างยุคต่างสมัยกับอากง ส่ายหน้ายิ้มช้าๆกับช่องว่างระหว่างวัย อาอึ้มเป็นดาราคงมีผู้ชายตามจีบมากนะคะ หันเหจากถูกมารดาตำหนิไปคุยเรื่องเดิม เท่าที่แม่รู้มีคนแข่งตามจีบสองคน คือเจ้าของเหมืองแร่ปากใต้กับนายตำรวจ สองคนนั้นเหมือนเป็นตาอินกับตานาแย่งหัวปลาหางปลา คุณชายเป็นตาอยู่คว้าพุงไปกิน ในวัยเด็กกมลชนกเคยฟังมารดาเล่านิทานไทยสลับกับเทพนิยายต่างชาติก่อนนอน ทั้งได้ฟังเรื่องป้ากัลยา เหมือนดูภาพยนตร์ซีรีส์ฉายวนซ้ำ ตั้งแต่สมัยตาเลิกเป็นครูสอนภาษาจีนไปเป็นนายหน้าขายที่ดิน ได้ค่านายหน้าเป็นเงินจำนวนมากนำไปลงทุนซื้อที่ดินสร้างตึกแถวขาย ตึกแรกอยู่ถนนสีลมตรงข้ามวัดแขก ตาเข้าออกธนาคารบ่อยเพื่อติดต่อกู้เงิน ป้ากัลยาตามตาไปช่วยอ่านเอกสารภาษาไทย หลังจากสร้างตึกแถวเสร็จ ตาเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ป้ากัลยาตามตาไปติดต่อธนาคาร บางครั้งป้าไปคนเดียวแทนตา ทุกครั้งที่ไปธนาคาร มักจะได้รับการบริการด้วยอัธยาศัยไมตรีดีจากหม่อมราชวงศ์ชายประภากร เจ้าหน้าที่สินเชื่อธนาคาร พอตารู้ว่าชอบลูกสาวก็ให้ตามจีบถึงบ้านได้ เห็นอาอึ้มหรือยังมาย่า เห็นแล้วค่ะ โบกมือไวๆอยู่ตรงโน้น กมลชนกชี้มือไปตามสายตา พอเดินใกล้ถึงปลายตาเห็นหนุ่มใหญ่แต่งชุดลำลองบุคลิกเคร่งขรึม สบตาเธอและสีหน้าแววตาตกตะลึงพรึงเพริด พอรั้งบรรดาให้หยุดเดินเพื่อจะถามว่ารู้จักหรือเปล่า หนุ่มใหญ่ก็อันตรธานหายไปจากสายตา1 ชั่วโมงต่อมา รถยนต์ยุโรปคันใหญ่เลี้ยวเข้าประตูรั้วคฤหาสน์ย่านถนนสาทร กมลชนกมองสองข้างทางที่รถวิ่งผ่านเป็นสวนไม้ดอกไม้ประดับตกแต่งสวยงาม กำลังผลิดอกหลากหลายสายพันธุ์และหลายสีสัน รถวิ่งถึงทางโค้งครึ่งวงกลมภูมิสถาปัตย์วงเวียนน้ำพุ ใต้ฐานเป็นหินอ่อน แกะสลักรูปมังกรกำลังกินน้ำ แรงดันน้ำพุ่งสูงเห็นละอองน้ำฟูฟ่องกระทบแสงแดดกรีบกระยับเหมือนประกายเพชร รถจอดเทียบหน้าบันไดหินอ่อน หญิงลูกจ้างสองคนมารับกระเป๋าเดินทางจากคนขับรถนำเข้าไปในคฤหาสน์โทนสีครีม มองไปทางริมรั้วกำแพงสีขาวสูงตระหง่าน เห็นต้นไม้ยืนต้นริมรั้วเรียงราย บรรดาบอกให้รู้ว่ามีต้นตีนเป็ดน้ำ ต้นชมพูพันทิพย์ ต้นปีบ ต้นกันเกลา ต้นรำเพย ต้นรวงผึ้งและต้นมะฮอกกานีใบใหญ่ คฤหาสน์อาเอื้อมมีเนื้อที่เท่าไหร่คะ คนถามมองสนามหญ้าสีเขียวขจีเหมือนปูพรมผ้าสักหลาด พื้นที่ทั้งหมด2 ไร่กว่าจะมาย่า เราไปทานอาหารเช้าก่อนนะ คุณชายคงอยู่ในห้องอาหาร ขอบคุณเจ้กมลทิพย์พูดและขยิบตาปรามลูกสาว มาย่าอยากนอน กมลชนกได้โอกาสโอดครวญกับมารดา เมื่อป้าเดินนำเข้าคฤหาสน์ไปก่อน เราต้องรักษามารยาท ไม่ยอมใจอ่อนถึงจะสงสารลูกสาวเพราะเวลาเมืองไทยต่างจากอเมริกา กมลชนกกรอกตาไปมาก่อนเกาะแขนบรรดาเดินขึ้นบันไดหินอ่อนสีขาว5 ขั้น แต่ละขั้นกว้างเท่ากับ2 ก้าวเดิน มุมบันไดสองข้างตกแต่งประดับประดาด้วยตุ๊กตาหินอ่อนหลากหลายแบบ ผ่านประตูไม้สักทองฝังมุกบานใหญ่2 บาน แกะสลักลวดลายนกยูงรำแพนปีก ก้าวเข้าไปในห้องโถงกว้างปูพรมขนนุ่มสีคลาสสิกสีครีมตลอดทั้งห้อง เดินเพียง 2-3 ก้าวก็ร่างแขนบรรดาหยุดมองรอบห้อง ตะลึงสายตากับการตกแต่งภายในหรูหราอลังการ เฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งทุกอย่างเน้นสีทองเกือบทั้งหมด เพดานมีโคมไฟระย้าคริสตัลใหญ่แวววาว ผ้าม่านหน้าต่างเป็นผ้าไหมสีครีมปักลายฉลุตรงชายผ้ามีสายรัดสีทองแบบเกลียวเชือกมีพู่เป็นตุ้มคู่ ตรงมุมห้องมีเปียโนสีขาววางเด่นสะดุดสายตา ที่ห้องอาหาร หม่อมราชวงศ์ชายประภากรนั่งเก้าอี้หัวโต๊ะ ผายมือให้สองแม่ลูกญาติภรรยานั่งเก้าอี้ ขอต้อนรับสู่เมืองไทย ถือเสียว่าที่นี่เป็นบ้านของตัวเอง ขอบคุณค่ะคุณชาย กมลทิพย์ทำความเคารพพี่เขยใหญ่ก่อนเดินไปนั่งเก้าอี้ตรงข้ามพี่สาว การเดินทางราบรื่นดีนะ ค่ะคุณชาย กมลชนกนั่งเก้าอี้ถัดจากมารดา ปลายตามองลุงเขยที่เพิ่งเกษียณจากตำแหน่งผู้จัดการธนาคารสำนักงานใหญ่ แต่ยังคงเป็นที่ปรึกษาเรื่องการเงินให้หลายบริษัท มาย่ามาเมืองไทยครั้งแรกเป็นอย่างไรบ้าง เจ้าบ้านฝ่ายชายถามเสียงราบเรียบแววตาอ่อนโยน อากาศร้อนมากค่ะ ยกแขนขึ้นมาโบกมือสะบัดเหมือนพัดประกอบคำพูด ปรับตัวกับอากาศได้แล้วจะรักเมืองไทย พูดกรอยยิ้มกับกิริยาท่าทางหญิงสาว มาย่าคิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ ตามสบายนะ ลุงขอตัวไปทำงานก่อน กมลชนกมองตามลุงเขยที่มีเชื้อพระวงศ์ลุกจากเก้าอี้จนลับสายตาจากห้องอาหาร ถึงจะสูงวัยก็ยังเดินตัวตรงศีรษะตรงไหล่ผึ่งผายบุคลิกสง่างามสุขุม เคยเจอสมัยหนุ่มใหญ่มาถึงสูงวัยรูปร่างสูงใหญ่ผิวสองสีขาวเหลือง ใบหน้าคงเค้าความหล่อคมเข้มและเสน่ห์ที่รอยยิ้มพิมพ์ใจ มีเปลี่ยนแปลงบ้างตรงเส้นผมสีดอกเลาแซมผมดำ ริ้วรอยเห็นชัดตรงหางตาใต้คางและมุมปาก นึกถึงตำนานรักป้ากัลยาที่มารดาเคยเล่า หลังจากแต่งงานกับหม่อมราชวงศ์ประภากร ที่หมอดูทำนายว่าเป็นเนื้อคู่ แต่งงานแล้วเข้าไปอยู่พระตำหนักในวังพญาไทแต่ไม่มีความสุข เพราะเป็นหญิงสาวสามัญชนไม่รู้ขนบธรรมเนียมปฏิบัติตามพิธีในวัง ทั้งยังเป็นหญิงลูกครึ่งไทยจีนอยู่ตึกแถวไม่ได้มีฐานะร่ำรวย ทุกครั้งที่ออกจากวังไปหาตามักจะร้องไห้ พร้อมกับเล่าให้ฟังว่าถูกสะใภ้เจ้าคนอื่นๆดูถูกเหยียดหยาม และอวดเครื่องประดับเพชรทองราคาแพง ได้แต่เก็บงำความทุกข์ไว้ในใจไม่กล้าบอกสามี กระทั่งตาสงสารลูกสาวจึงบอกลูกเขย จากนั้นไม่นานหม่อมราชวงศ์ประภากรก็พาครอบครัวย้ายออกจากวัง ปลูกสร้างบ้านหลังแรกเป็นบ้านกระทัดรัดแต่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข หลังจากนั้นไม่นานป้ากัลยาขอสามีเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างตามตาเหมือนพี่ชายใหญ่ กิจการไปได้ดีมีลูกค้าอย่างต่อเนื่อง จากงานเล็กค่อยๆก้าวไปสู่งานใหญ่ กระทั่งสร้างเนื้อสร้างตัวมีฐานะร่ำรวยอย่างทุกวันนี้ เจ้ไปเยี่ยมป้าด้วยกันนะ กมลทิพย์เอ่ยชวนพี่สาวคนโต เจ้พูดคำไหนคำนั้น บอกว่าไม่ไปก็ไม่ไป สะบัดหน้าจากน้องสาวเมินมองไปทางอื่น เจ้ไม่ห่วงป้าบ้างหรือไง น้ำเสียงเว้าวอน ถ้าเขาอยากให้เยี่ยมคงส่งข่าวมา เจ้อยู่เมืองไทยยังไม่รู้เลยว่าป้าอยู่โรงพยาบาล น้ำเสียงกระด้าง เจ้ก็รู้ว่าใครเป็นคนปิดบัง เดินไปยืนตรงหน้าพี่สาวส่งสายตาละห้อย แต่ข่าวป๊าก็ยังเล็ดลอดไปถึงโสยที่อเมริกา ค้อนควักสายตาให้น้องสาวแทนคนที่รู้สึกเกลียดชัง ถ้าพ่อเพื่อนโสยไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเดียวกับป๊าก็คงไม่รู้เหมือนกัน นางสมรไม่อยากให้พวกเรารู้คงกลัวถูกแย่งมรดก กัลยาเป็นหน้าเครียดครึ้งเมื่อเอ่ยชื่อแม่เลี้ยง หรือว่าป๊ายังไม่ได้ทำพินัยกรรม กมลทิพย์สีหน้าครุ่นคิด เจ้ไม่ได้หวังสมบัติของป๊า น้ำเสียงแข็งกร้าวพอๆกับสีหน้า ถ้ามาย่ามีบ้านเป็นคฤหาสน์ ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างอันดับต้นๆของเมืองไทยอย่างอาอึ้ม ก็คงไม่หวังมรดกจากอากงเหมือนกัน ได้แต่พูดในใจไม่กล้าเปิดปากออกเสียงให้มารดาหยิกจนเนื้อเขียว โสยก็ไม่ได้หวังมรดกจากป๊า น้ำเสียงอ่อนเนยเหมือนใบหน้าอ่อนใจ เรามีร้านอาหารไทยใหญ่โตในรัฐฟลอริดา ไม่เห็นจะอยากได้สมบัติอากง กมลชนกอยากพูดจากความคิดในใจอีก คงมีแต่สวยที่อยากไปเยี่ยมป๊า กัลยาปรับเปลี่ยนน้ำเสียงราบเรียบสีหน้าปกติ เจคิดว่าตัวเหี่ยจะไปเยี่ยมป๊าหรือเปล่า ขมวดคิ้วย่นก่อนถามพี่สาวคนโต เจไม่รู้ เชิดหน้าขอตรงแววตากระด้างก่อนตอบน้องสาว กมลทิพย์รู้สึกแน่นหน้าอกแต่วงๆเหมือนมีโพรงในช่องท้อง นึกถึงความบาดหมางของพี่ชายกับพี่สาวคนโต ที่ทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเหมือนบิดา ถูกแม่เลี้ยงยุแยงจนพี่น้องกลายเป็นศัตรูกัน ไปโรงพยาบาลกี่โมง ถามโดยไม่มองหน้าคนพูด บายบายค่ะเจ้ ระวังตัวด้วย กัลยาหน้านิ่วคิ้วขมวดเตือนด้วยความเป็นห่วง ยุคนี้คงไม่มีไสยศาสตร์มนต์ดำแล้วมั้งเจ้ เดินไปยืนตรงหน้าพี่สาวยิ้มหวานได้รู้ถึงความห่วงใย อย่าประมาท ใบหน้ายังนิ่งครึ้มแววตากังวล ค่ะเจ้ รับปากและยิ้มกว้างมากขึ้นเพื่อให้พี่สาวสบายใจหายห่วง มาย่าตาปรือแล้วคงอยากนอน เจจะให้คนพาไปห้องพัก ขอบคุณค่ะอาอึ้ม เข้ามาในห้องพัก กมลชนกมองรอบๆห้องที่ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์หรูหราราคาแพง เครื่องใช้อำนวยความสะดวกครบครัน กระเป๋าทั้งหมดวางเรียงเป็นแถวตรงปลายเตียง จากนั้นกระโดดขึ้นนอนบนเตียงใหญ่ฟูกหนานุ่ม กลิ้งตัวสองสามตลบก่อนสูดกลิ่นปลอกหมอนผ้าคลุมเตียงหอมเหมือนกลิ่นดอกไม้ อาบน้ำก่อนสิลูก จะนอนทั้งชุดเดินทางหรือยังไง คนเป็นบรรดาเอ่ยติง หญิงสาวจำยอมลงจากเตียงไปเปิดกระเป๋าเดินทางหาเสื้อผ้าใหม่ หลังอาบน้ำแทบจะหายง่วงเป็นปลิดทิ้ง ระหว่างรอมารดาเข้าห้องน้ำขึ้นเตียงนอนมองเพดาน แล้วผุดภาพหนุ่มใหญ่ที่เจอในสนามบิน คิดขึ้นมาได้ว่าจะเล่าให้มารดาฟัง เผื่อท่านยังรู้ว่าเขาคนนั้นเป็นใครจะได้คลายความสงสัยข้องใจ แต่รอมารดาได้ไม่นานก็นอนหลับ ฝันเห็นหนุ่มใหญ่ที่เจอในสนามบิน เดินหายเข้าไปในหมอกควันสีเทาปกคลุมจนมองไม่เห็น ลังเลใจว่าจะเดินฝ่าหมอกควันเข้าไปดีหรือไม่ ก็ได้ยินเสียงมารดาเรียกชื่อ และเขย่าตัวปลุกให้ตื่นและจำต้องออกจากความฝัน ทำไมเพิ่งมาแม่ไม่ได้บอกหรือไงว่าให้มารับกี่โมง อติเทพ วชิรพิลมพูดเสียงห้วนกระด้าง ชักสีหน้าบึ้ง แววตากร้าวทันทีที่พี่ชายต่างบิดาเดินไปหยุดยืนตรงหน้า มาถึงนานแล้ว
เห็นยังไม่ออกมานึกว่าเครื่องบินดีเลย์เลยไปเข้าห้องน้ำ
อนุรักษ์วชิรพิลมพยายามเก็บอารมณ์ขุ่นไม่ให้ระเบิดออกมา ตั้งแต่เล็กจนโตเขาถูกเลี้ยงให้รองมือรองเท้าน้องชายมาตลอด แม่น่าจะให้คนขับรถมารับยังจะรู้หน้าที่กว่า พูดเสียงต่ำกดคนตรงหน้าให้เป็นเบี้ยล่างยิ่งขึ้น คนขับรถลางานกลับบ้านต่างจังหวัด ให้มันหยุดทำไม เสียงกร้าวเอาแต่ใจ เขาต้องไปงานศพย่า ตอบอย่างระอาคนเจ้าอารมณ์ ไม่ใช่ศพพ่อศพแม่นี่นา สีหน้ากวนพอๆกับน้ำเสียงหาเรื่อง ย่าก็แม่ของพ่อ พยายามอดทนควบคุมอารมณ์ให้เป็นปกติเหมือนไม่รู้ร้อนรู้หนาว ไม่ต้องมาสอนลำดับญาติ อธิเทพพูดและปลายตาไปทางรถเข็นกระเป๋าเดินทาง รถจอดที่ไหน น้ำเสียงหวนไม่ต่างจากการพูดกับข้าทาสบริวาร อนุรักษ์ลอบถอนหายใจส่ายหน้าช้าๆ เขารู้ฐานะตัวเองว่าเป็นได้แค่เงาน้องชายที่เกิดมาเหมือนคาบช้อนเงินช้อนทอง หากเมื่อเขาเกิดเจ้าสัวศักดิ์ชัยเชื่อว่าเขาเป็นลูกคงจะดีกว่าเป็นแค่ลูกติดท้องมารดา ลากรถเข็นกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ใบเล็ก นำหน้าน้องชายไปที่จอดรถ จากนั้นนั่งประจำที่คนขับ แม่ให้แวะไปเยี่ยมคุณป้าก่อนกลับบ้าน ติดเครื่องยนต์แล้วบอกตามที่มารดากำชับไว้ ฉันจะกลับบ้านก่อน เสียงแข็งกร้าวเอาแต่ใจตัวเอง แต่คำสั่งแม่ อยากโต้ตอบมากกว่านี้แต่คิดว่าสงวนคำพูดไว้ดีที่สุด ฉันกลับถึงบ้านจะโทรไปโรงพยาบาลบอกแม่เอง อติเทพพูดข่มพี่ชาย คราวนี้ทำตามคำสั่งฉัน แล้วแต่นาย อนุรักษ์มองน้องชายผ่านกระจกมองหลัง ถอนหายใจเบาๆกับการวางตัวเหมือนเจ้านายแทบไม่เห็นเขาเป็นพี่ชายในสายตา ยามเช้าถนนโล่ง ราวๆชั่วโมงถึงตึกหรูกลางกรุงย่านถนนสีลม รถจอดเทียบหน้าบันไดยังไม่สนิทดี ประตูหลังรถก็เปิดออก คนลงจากรถเดินตัวปลิวไปทางโรงรถ จะไปไหน อนุรักษ์รีบลงจากรถไปขวางทางน้องชาย ให้คนใช้เก็บกระเป๋าที่ห้องด้วย อธิเทพออกคำสั่งไม่สนใจสีหน้าเคร่งเครียดคนตรงหน้า ไหนบอกจะโทรหาแม่ แล้วจะให้ฉันบอกแม่ว่ายังไง ไม่ต้องปากป้องว่าอะไร ชี้หน้าเชิงข่มขู่ นายเห็นผู้หญิงดีกว่าคุณป้าได้ยังไง อนุรักษ์เสียงเข้มแทบอยากกระชากคอเสื้อน้องชายมาชกหน้าสักหมัด เพิ่งกลับจากไปหาผู้หญิงคนหนึ่งที่ฝรั่งเศสยังจะไปหาผู้หญิงอีกคน นายไม่ใช่ลูกแท้ๆของป้า ไม่ต้องสะเอะห่วงออกนอกหน้า ผลักอกก่อนจ้องหน้าตาเขม็ง เอาที่นายสบายใจแล้วกัน ยกไหล่ส่ายหน้าช้าๆ แน่อยู่แล้ว อธิเทพยักคิ้วหลิ่วตาเดินไปที่รถสปอร์ตคันหรูส่วนตัว อนุรักษ์ยืนมองรถน้องชายขับผ่านหน้าไปจนออกประตูรั้วพลางคิด นายคงจะลำพองใจกับการเป็นทายาทคนเดียวของคุณป้าไปได้อีกไม่นาน ถ้ารู้ว่าลูกเมียแรกคุณป้ามาเมืองไทย มาย่าตื่นได้แล้วลูก กมลทิพย์เขย่าตัวปลุกลูกสาว คุณแม่ไม่น่ารีบปลุกเลยค่ะ คนพูดบิดแขนไปมาก่อนลุกขึ้นนั่งบนเตียง กำลังฝันดีหรือยังไง ยิ้มเอ็นดูลูกสาวที่มีเขาเหมือนย่ามากทีเดียว ฝันว่าเจอผู้ชายที่เห็นในสนามบินค่ะ หญิงสาวเล่าความฝันและรูปร่างหน้าตา คุณแม่รู้จักไหมคะ แม่นึกไม่ออก กมลทิพย์พยายามใช้ความคิดนึกตามที่ลูกสาวเล่าจนหน้านิ้วคิ้วขมวด ช่างเถอะค่ะ ว่าแต่เราจะรื้อกระเป๋าจัดเสื้อผ้าข้าวของหรือไปเยี่ยมอากงก่อนคะ ไปเยี่ยมอากงก่อน กมลทิพย์มีลางสังหรณ์ว่าจะพักคฤหาสน์พี่สาวเพียงไม่กี่คืน กมลชนกอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าและตามมารดาออกจากห้องลงไปห้องโถงชั้นล่าง ประมุขคฤหาสน์ไม่มีใครอยู่สักคน ก่อนแยกจากห้องอาหารขึ้นห้องพัก ป้ากระยาบอกไว้แล้วว่าไปบริษัท ให้เรียกสาวใช้ดูแลเรื่องอาหารกลางวัน หรือเรียกหากุญแจรถที่ให้ยืมใช้เป็นพาหนะไปโรงพยาบาล แต่แรกป้าจะให้คนขับรถที่บริษัทมาขับรถให้ หากมารดาไม่อยากรบกวนมากเกินไป หิวหรือยังลูก ถามด้วยความเป็นห่วงลูกสาว เพราะเลยเวลาอาหารกลางวันหลายชั่วโมงแล้ว ยังค่ะ จะเรียกว่านอนอิ่มเลยยังไม่หิวก็ว่าได้ งั้นเราออกไปหาอะไรทานระหว่างทางไปโรงพยาบาล ดีค่ะ มาย่าอยากเห็นกรุงเทพแล้ว ได้กุญแจรถจากสาวรับใช้ คนเป็นบรรดาขับรถออกจากคฤหาสน์ นึกถึงคำเตือนพี่สาวคนโตว่าถนนไหนเปลี่ยนแปลงการจราจรเป็น two way one way ระหว่างทางแวะห้างสรรพสินค้ารับประทานอาหารควบรวมมื้อกลางวันกับมื้อเย็น และซื้อกระเช้าดอกไม้กับกระเช้าของเยี่ยมบิดา ถึงโรงพยาบาลเอกชนมีชื่อเสียงระดับอินเตอร์ของประเทศ สองแม่ลูกเดินไปตามทางอาคารตึกผู้ป่วยใน จนถึงห้องพักผู้ป่วยตามหมายเลขห้องที่ถามจากเคาน์เตอร์พยาบาล กมลทิพย์อ่านชื่อผู้ป่วยหน้าห้องเพื่อความแน่ใจก่อนเคาะประตู เปิดประตูเข้าไปมองรอบห้องไม่เห็นใครแทบจะถลาเข้าไปถึงเตียงผู้ป่วย หยุดอยู่ตรงนั้น เสียงแข็งกร้าวดังมาจากทางด้านหลังประตู กมลทิพย์ชะงักเท้าก้าวเดิน คนเป็นลูกสาวหยุดตาม ต่างเบือนหน้าหันไปมองตามเสียง แมงหวี่แมลงวันตัวไหนคาบข่าวไปบอกถึงอเมริกา สมรศรีเดินมาหยุดยืนขวางสองแม่ลูก ไม่เคยได้ยินคำพูดที่ว่าความลับไม่มีในโลกหรือยังไง กมลทิพย์สบมองแม่เลี้ยงแววตาคมวาว ฉันเป็นเมียและเป็นเจ้าของไข้ไม่ให้เยี่ยม เชิดหน้าแววตาคมดุอย่างเห็นคนตรงหน้าเป็นศัตรู ฉันเป็นลูกทำไมจะเยี่ยมป้าไม่ได้ เบือนหน้าไม่เห็นคนตรงหน้าอยู่ในสายตา ออกไป คนพูดถึงจะสูงวัยหากยังเดินกระฉับกระเฉงมายืนขวางกั้น ท่าทางข่มขู่ทำร้าย
อย่าแม้แต่จะคิดทำอะไรคุณแม่
กมลชนกด่าหน้าไปยืนกั้นกลางขวางกั้นมารดา พาลูกสาวมาด้วยคิดจะทำให้เจ้าสัวรักมากขึ้น เพื่อยกมรดกให้หรือไง เสียงเหมือนมะนาวไม่มีน้ำ ฉันพาลูกมาเยี่ยมอาการป่วยของป้าไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น แต่ก็ขอบใจนะที่ชี้โพรงให้กระรอก ก็ได้ถ้าแค่เยี่ยมตามที่พูดมา สมรศรีสยะยิ้มเจ้าเล่ห์ยอมเบี่ยงตัวเปิดทาง กมลทิพย์กับลูกสาววางกระเช้าดอกไม้และกระเช้าของเยี่ยมบนโต๊ะข้างเตียง มองคนป่วยที่นอนหันหลังตั้งแต่เดินเข้ามาในห้อง ป้าคะ สวยมาเยี่ยมพาลูกสาวมาด้วย คุณแม่คะอากงหลับหรือเปล่า กมลชนกกระซิบถาม กลับไป เสียงแหบพร่าพูดห้วนทั้งที่ยังหันหลัง ป้าอาการเป็นยังไงบ้าง ทำไมไม่หันมามองหน้ากัน โซยกับลูกสาวมาจากอเมริกาเพื่อมาเยี่ยมค่ะ ได้ยินป้าเธอพูดแล้วใช่ไหม สมรศรีพูดน้ำเสียงอย่างคนมีชัยชนะ โซยเป็นห่วงป้านะ ถ้าป้าไม่หันหน้ามาพูด จะให้โซยส่งข่าวบอกพี่ๆยังไง ฉันตอบแทนป้าเธอได้เลยว่าไม่ต้องมาเยี่ยมอีก ป้าหันมามองหลานหน่อยสิคะ หลานเขาหน้าเหมือนอาม่าสมัยสาวๆมากเลยนะคะ คุณแม่คะพูดยังไงอากงก็ไม่หันมา กมลชนกกอดมารดาเมื่อเห็นสีหน้าท่านซีดแววตาเศร้า เรากลับกันก่อน คนเป็นแม่สบตาลูกสาวที่ส่งสายตาห่วงใย ไม่ต้องมาอีก คนพูดยิ้มเหยียดแววตาหยัน ก็ไม่รู้สินะ กมลชนกโอบมารดาเดินเฉียดคนยืนขวาง มองเหมือนเป็นสิ่งโสโครกน่ารังเกียจขยะแขยง